ครับ <laughs> สวัสดีครับกันอรรถพันธ์นะครับ
Challenge แรกก็คือต้องพูดให้ครบทุกสื่อ
โอ้โห
แซวแซว
ครับ
วันนี้เนาะ
ครับ
มาในบทบาทพระเอก
ครับ
สาบอสรพิษ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้กลับมาเล่นนะครับก็คือสาวสรพิษนะครับก็ได้เล่นกับแพทริเซียนะครับก็แล้วก็พี่อนันดาพี่กอล์ฟนะครับแล้วก็พี่กบครับใช่ครับ
บทบาทที่ได้รับก่อนเลย
บทบาทที่ได้รับการรับบทเป็นก้าวครับก็ก้าวก็จะเป็นเด็กที่ดูเป็นแบบ loser หน่อยดูแบบว่าโดนแกล้งอะไรเงี้ยไปโรงเรียนก็จะมีแต่คนเป็น หน้าตาบุคลิกที่คนจะแบบชอบแกล้งใช่ครับแล้วก็เจอก้าวเนี่ยก็จะอยู่บ้านกับแม่อะไรเงี้ยซึ่งพ่อแม่เหมือนจะเหมือนแยกทางกันอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นปัญหาเรื่องนี้แล้วก็ส่วนแอนนาเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนเขา
ชอบแกล้ง
ได้เหมือนได้รับมรดกแบบสืบต่อกันมาที่ทำให้เขาต้องมี ผมเนี่ยที่เป็นงูอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็จะเป็นคนที่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านชอบย้ายบ้านบ่อยเพราะว่ากลัวคนแถวนั้นรู้พ่อเขาจะเป็นห่วงลูกเขามากอะไรเงี้ยจนมีวันหนึ่งเหมือนเราได้มาอยู่บ้านข้างๆกัน
อ่า ครึ่งเรื่องอย่างอันนี้ครึ่งเรื่องอย่าง
ใช่ ยัง ได้ไปอยู่บ้านข้างๆกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆใช่
อ่า อ่า อ่ะที่ถามตอนจบเลย
ตอนจบ เล่าได้ใช่ไหมครับ ครับ
เออ มี challenge อะไรบ้างเรื่องนี้ที่น้องกันรับ
เรื่องนี้เหรอครับที่จริงเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับมันเป็นหนังแฟนตาซีเนาะมันก็จะมีCG เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เรารับเรื่องอย่างนี้บ่อยเลยนะไม่แบบ
อื ก็มันแต่ว่าเอาจริงๆทีมงานในเรื่องนี้ส่วนมากจะเป็นคนต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยใช่
production อะไรพวกนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ production ตากล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นต่างชาติหมดเลยแล้วก็จะวิธีการถ่ายทำแบบหลายแบบอะไรเงี้ยใช่
อ่าฮะแต่ว่าอันนี้เป็นหนังเรื่องที่เท่าไหร่ของน้องกัน เอาละ
สลัดตาเดียวเฉือน แล้วก็ OT ผี Overtime แล้วก็
เออ
407
แบบ
นนทการ5อันนี้6ใช่ครับ
จากที่เล่นมาแบบ
เออแต่ละเรื่องก็แบบ
หลาย
ครับ
หลายสิบปีแล้วอะไรเงี้ยทำแบบไม่ได้จริงๆไม่ได้รับหนังเยอะ
หลายๆแนวหลายๆ character ด้วย
ที่จริงรับครับแต่ไม่ค่อยมีคนติดต่อมา
ไว้แหละ
อุ้ย
อ๋อ
เป็นว่าเราเลือกไหมเราเลือก
ที่จริงก็มีเข้ามาบ้างใช่แต่ก็
เวลาไม่ได้มากกว่าไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่แต่ก็รับครับก็เรื่องนี้คือตอนเด็กๆกันเคยดูเรื่องงูกิงกองอะไรเงี้ยมันก็เป็น feel คล้ายๆกันที่เป็นแบบผู้หญิงที่มีผมมีงูใช่แล้ว
อ๋อมีงู น้องการมันนานมาก
นานมากใช่กันเคยดู
สมัยพี่ยังสาวๆอยู่เลย
ใช่กันเคยดูตอนเด็กกันเคยดูมันเป็นแบบว่ามันแบบแต่เหมือนไม่ใช่หนังไทยป่ะเหมือนเป็น
เออเออ
เอ้ยมันมีหนังไทย
ใช่ป่ะ
มีหนังไทยก็มี
ด้วยมีหนังไทยด้วยแต่น้องกันอาจจะยังเกิดไม่ทันแน่เลยเวอร์ชันไทย
หรอมันมีหนังไทยเออแต่มันไม่เออน่าใช่แต่กันเคยดูตอนเด็กๆที่มันมีตอนหนึ่งที่แบบว่า
อะไรสักอย่าง
โดนโดนลูกออกมาจากท้องแล้วเป็นงูอะใช่ปะมันมีในหนัง
อืม เออจำไม่ได้
เออเออนั่นแหละกัน
ของเราเรื่องนี้มีไหมในเรื่องนี้ไหม
อันนี้ไม่มีใช่
อันนี้คือติดตาติดใจแล้ว
เออ เออ
ใช่กันเคยดู
พอ
ติดใจ
รับมาพอจะเห็นปุ๊บรีบรับเลย
ก็ไม่ก็เขาก็เล่าให้ฟังก่อนว่าเออมันจะเป็นแนวนี้นะแล้วก็รู้สึกเออก็น่าจะสนุกดีน่าจะตื่นเต้นอะไรเงี้ยใช่
แต่ challenge อย่างหนึ่งเลยคืองู
งูใช่ก็มีเจองูบ้างแต่เราส่วนมากเราจะไม่ได้เจอจังๆจะมีคนอื่นที่เจออะไรเงี้ยแต่เราก็เจอแต่เป็น
อ่า
CG เราก็เลยไม่ค่อย
เราไม่เจองูจริงเลย
ไม่เจองูจริงเรา CG เราไปเล่นแบบจับเขาอะไรเงี้ยเป็นแบบ CG
แล้วถ้าสมมติว่าเขาแบบบอกในเรื่องมีอะไรเงี้ยเราแบบ
ไม่กล้า ไม่กล้าแต่ก็ต้องเล่นแหละแต่ถ้าเรื่องจริงก็ไม่ค่อยกล้าเล่นกับงูมากเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ร่วมเฟรมกันได้แต่ถ้าให้ไปจับไม่จับไม่ค่อย
รวบใกล้ได้แค่ไหน
ก็ไกลแหละเนี่ยมันอย่างเงี้ยได้แต่ห้ามให้เขาแบบหันหัวมา
อันนี้ อันนี้ดูเหมือนรูป
เนี่ย
ไม่เน้นตบตาเนาะ
ไม่ใช่รูปงูนะ
ใช่ให้อยู่ตรงนี้
แบบเออเห็นได้เออ
ให้อยู่ตรงนี้ใช่
เออ แล้วแบบว่าเอาเรื่องพอ เรื่องนี้เนาะหนังเรื่องนี้ตะห่างจากหนังเรื่องก่อนหน้านี้นานแค่ไหน
อุ้ยนานมากครับ ล่าสุดกันจำไม่ได้แล้ว
สัก2 ปีได้ไหมคะประมาณ
อุ้ยน่าจะ
อุ้ยน่าจะเกิน
สอง
เกินเกินครับเกิน
น่าจะเกิน น่าจะเกิน
ก่อนเข้า
เธอไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้
ก่อนเข้าก่อน
อุ้ยตายแล้ว
ก่อนก่อนก่อนเข้าแกรมมี่ครับ
อ่า
โอ้
ใช่หรือ7-8 ปีเลยนานมากนานมาก
นานเออถึงได้แบบเซอร์ไพรส์ว่าแบบเอ้ยทำไมถึงแบบนอกจากเวลาไม่ได้แล้วทำไมถึงตัดสินใจด้วยอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ก็ด้วยหลายๆอย่างครับด้วยพี่ๆที่เราเล่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งพี่อนันดากันเคยเจอพี่อนันดาตอนOTP Overtime ตอนนั้นใช่เล่นกับพี่เขาด้วยแล้วก็ส่วนแพทเนี่ยเคยเจอแบบว่าตามงานแต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็ได้มาร่วมงานพี่ก๊อฟก็ยังไม่เคยก็ได้มาร่วมงานเลยครั้งนี้ก็ดีดีใจครับที่ได้มาร่วม
อ่า อุ้ยเหมือนหนังแต่ละเรื่องที่น้องกันรับอ่ะมันจะไม่มีความแบบสดใสวัยรุ่นเลยไหมมันจะ dark มากเลยอ่ะเออ
เออใช่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย
ค่อนข้างแบบเป็น character ที่ยาก
แต่เรื่องนี้เอาจริงๆมันก็เห็นว่ามันดูเหมือนมันดูน่ากลัวใช่ไหมแต่ที่จริงมันแบบมีใช่มันก็จะมีความ
อืม โปสเตอร์หล่อ จริงๆแล้วกุ๊กกิ๊กมีซีนกุ๊กกิ๊ก
มีแบบโรแมนติกมี comedy มีหลายอย่างรวมอยู่ในนี้ใช่
อ่า แต่น่าจะต้องมีดราม่าใช่ไหมด้วยความเราต้องโดนแกล้งโดนอะไร
มีครับมันก็มีมันที่จริงมันเป็นนิดหน่อยให้เห็นภาพว่าโดนแต่ส่วนมากเดี๋ยวหลังๆเราก็จะอยู่กับนางเอกเหมือนพาเขา อันนี้ในทีพาเขาหนีอ่ะใน teaser มีไหมครับ
มีค่ะ
มีโอเค
มี
หลุมหลุดตรงนี้
ถ้าไม่มีพี่ก็ไม่ตัด
เนอะโอเค
เออ
ตัดเหมือนกันตัดออก
ใช่ฮะ <laughs> ใช่ครับ
เออกับการทำงานที่แบบว่ามันน่าจะ production ใหญ่
ครับ
มากขึ้นแล้วในพวกเนี้ยมันมีอะไรที่น้องกันกังวลสุดสำหรับเรื่องนี้สาปอสรพิษ
สาบอสรพิษอะไรที่กังวลที่สุดในช่วงนั้นเหรอช่วงนั้นน่ะเหมือนกันทำงานช่วงที่ถ่ายเรื่องนั้นนะเหมือนถ่ายซีรีส์ด้วยมั้งแล้วก็ต้องมาถ่ายหนังเรื่องนี้ด้วยตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องเวลาที่กังวลเพราะว่า เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่กันต้องมีช่วงหนึ่งที่กันต้องนั่งรถไปจังหวัดอะไรก็ไม่รู้ไกลๆ9ชั่วโมงอะไปถ่ายใช่แล้วเหมือนตอนนั้นไฟบินมันไม่ได้บวกกับคิวกันก็ไม่ได้ด้วยมันก็จะรอเครื่องบินก็ไม่ได้แต่กันต้องไปถ่ายกันก็เลยต้องนั่ง
โอ้
รถจากกรุงเทพเนี่ยไปถ่ายที่จังหวัดอะไรไม่รู้9ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น
โหนั่งเครื่องบินเหนื่อยแล้วนะ
ช่วงการเดินทางอะไรหลายๆอย่างช่วงนั้นก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยในการถ่ายทำอะไรเงี้ยแค่นั้นแต่ว่าถ้าเรื่องการแสดงเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่างก็รู้สึกว่า
ชิลมาก
ชิลแล้วก็เหมือนทุกคนเขาเตรียมพร้อมที่จะมาทำเรื่องนี้จริงๆก็เลยไม่มีปัญหาอะไรครับ
ด้วยความแบบเหมือนมีแต่คน ก็พูดได้เลยว่าคือทุกคนก็พูดอยู่แล้วว่าเรื่องฝีมือการแสดงน้องกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ กดดันนะครับ ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ได้ดูคร่าวๆแล้วแต่ก็น่าจะเป็น ไปตามวัยครับแล้วแต่ครับช่วงนั้นก็นี่เอาจริงๆ4ปีนะนานมาก
อืม
นานมากจริงๆก็รอดูครับว่ามันจะเป็นยังไง
ยังไงนะคือเรื่องนี้ถ่ายมานาน
4 ปี
อืม
4 ปีแล้วด้วย
ใช่ 4 ปี
โอ้
โอ้ นานมากเป็นด้วย process อะไรคะถึง
นานมาก กันอันนี้ไม่รู้
ว่า <laughs> พี่คะพี่ถามเบื้องหลังด้วย
เขาตัดมาด้วยหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้เลยก็ตั้งแต่แพทแบบไอ้นี่จนแพทตอนนี้โอ้โหใช
ตอนมีลูกแล้วเนาะ
ลูกแล้ว
่
ลูกสองแล้ว
ใช
เออ
ด้วย
่
เราได้เห็นอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนแล้วคะตอนนี้คือได้ดูหมดหรือยัง
ก็ เขาส่งมาให้ดูแล้วด้วยใช่ก็ได้ดูไปแบบเพราะยังไม่ได้ดูแบบว่าจบได้ดูแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ก็โอเคครับทุกอย่างสวย
เข้าใจ กับถ้าสมมุติว่าแบบเหมือน อ่ะเบบีจะมาดูเรื่องนี้จะมาเจอน้องกันอะไรเงี้ยน้องกันว่าคือเบบีเขาคาดหวังอะไรแล้วเขาจะได้อะไรตรงเนี้ย
กันว่าเรื่องนี้เอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องความรัก ความรักที่แบบว่าคนสองคนที่มีอะไรคล้ายๆกันเขาก็แอนก็คือเป็นคนที่ไปไหนไม่ได้เพราะเขาโดนแบบว่ามีไอ้นี่ใช่โดนรังแกทั้งคู่แล้วเขาก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ช่วยที่จะแบบว่าช่วยกันอะไรเงี้ยก็เป็นความรักแบบ
เหมือนโดนรังแกทั้งคู่
puppy love แบบเด็กๆด้วย
นี่น้องกันพูดนี่ทำให้โปสเตอร์ข้างหลังกลายเป็นสีชมพูอ่ะ
จริงเหรอใช่แต่เอาจริงๆมันเป็นเอาจริงๆมันไม่ได้แบบว่ามันมีฉากที่แบบตื่นเต้นน่ากลัวมีบ้าง
มัน เออ เออ อืม
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าแบบจนแบบกลัวแบบเป็นเรื่องอะไรเพราะว่านี่เราจะฉายก่อนวันวาเลนไทน์ไงใช่ไหม
เออ นี่ไง
สีอะไรเยอะกว่ากันคะ
กันว่ามันผสมผสมแต่มันมีความซึ้ง
เพราะว่า
อ่า
แต่ให้ดูว่าซึ้งยังไง
เพราะว่าถ้าดูแค่แบบโปสเตอร์เราจะรู้สึกว่ามัน
หรือให้กันบอกตอนจบ
ลองดูก็ได้นะลองดูไหมลองดูไหม
<laughs> เอาไม่เอาไม่เอา
หรือสมมติแบบเบบีควงแฟนไปดูสมมติแบบตกใจ
เออ ก็ถือว่าน่าจะครบรถดีอะเนาะ เออ
ได้ไหม
งูก็ซบคนข้างๆอย่างนี้ป่ะ
ก็ได้ชวนแฟนไปดูได้ตกใจงูซบคนข้างๆได้ใช่
สปอยข้างๆไม่ใช่แฟนก็บอกว่า
ถ้างั้นเรื่องนี้ก็ต้องชวนปะปีไปดูสิถ้างั้นอ่ะ
ใช่ถ้าปะปีว่าง
เออ
ซบล่วงหน้าเลยค่ะ
อ๋อถ้าแบบปีว่างเนี่ยเขาก็มาครับใช่
เขาไม่ชอบอยู่แล้วอะเนาะ
งั้นแบบกลับมาเรื่องหนังค่ะ
<laughs>
อ๋อ
ครับ
ตัวแผนเรื่องนี้ด้วยก็คือจะเป็นแบบก่อนวาเลนไทน์
ใช่
ฝากดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ฝากให้แฟนๆแบบว่าเตรียมพร้อมการจะมาดู
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับสำหรับหนังเรื่องสาปอสรพิษนะครับ จะ on ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับก็ต้อนรับก่อนวันวาเลนไทน์นะครับใครที่ว่างๆหรือว่าอยากดูหนังแนวแบบว่าแฟนตาซีโรแมนติก comedy นะครับก็อยากให้มาดูเลยเพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ย มีหลายคนเลยมีทั้งที่กันบอกไปนะพี่อนันดาพี่ก๊อฟพี่กบแล้วก็ แพทริเซียนะครับก็ฝากด้วยครับ
โอเคอ่ะถามเรื่องอื่นบ้าง
อ่าได้
ได้เลยครับ
เมื่อกี้พูดถึงวาเลนไทน์พอดีเลย
อัปเดตของเราซะหน่อย
ครับ
แต่ว่า เฟิร์นจะถามอะไร ไม่จะถามเรื่องไทยก่อนว่าเพราะคนอื่นเข้าแล้ว
เอาไม่เป็นไร เข้าวาเลนไทน์ทีนี้
ครับ
โอเคไม่ต้องเขินอ่ะ
เอออ่ะอยากให้แบบว่าแชร์
ครับ
ประสบการณ์วาเลนไทน์ไหม
ไม่ค่อยมีครับไม่มีเอาจริงๆเราไม่มีประสบการณ์วาเลนไทน์ถ้าไม่มีงานก็ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีใช่ไม่มี
อืม
ปกติวาเลนไทน์อยู่กับเพื่อน
ใช่ปกติวาเลนไทน์กับเพื่อน
อันนี้ไม่ได้เตรียมเรื่องวาเลนไทน์มา
ไม่ใช่เห็นว่า
ถามอะไร เอ
เห็นว่าหนัง
เออหนัง
เห็น
เออ
ใช
หนังเรื่องวา
กำลังเริ่มฉายใกล้ๆ
่
เลนไทน์
ใช่ก็เนี่ยถ้าเหงาเดี๋ยวก็ไปดูหนังเรื่อง
วาเลนไทน์
อ่า
สาปอสรพิษนี่แหละครับใช่
เออ
ชวนเพื่อนไปดูเยอะๆได้
ใช
ไม่มีคู่ก็ไปหา
่
แต่อยากถามเรื่องทริปล่าสุด
คู่ในนั้น
ครับ
มากกว่ารูปที่ออกมา
ครับก็เอาจริงๆเก็บกดไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ได้ไปทะเลนานคนยังงงเลยว่าอยู่เขาใหญ่หรือว่าอยู่ทะเล
เรายังไงเรา
เออ
warp ยังไงหรืออะไรยังไงบ้าง
เราวาร์ปยังไงเอ่ย
เอาจริงๆก็มีงานเทศกาลดนตรีที่ เขาใหญ่พอดีแล้วก็มีแบบว่าเพื่อนๆชวนไปแล้วก็ที่จริงกันก็ไปได้แค่วันเดียวเพราะว่าไปได้แค่คืนเดียวเพราะอีกวันหนึ่งอะต้องกลับมาถ่ายซีรีส์เราก็เลยเออไหนๆก็ไปแล้วเราก็หาที่พักสวยๆเลยแล้วกันเพราะเรารู้สึกว่าที่จริงอ่ะตั้งใจนะไม่ได้อยากไปถ่ายรูป
อ่า
เทศกาลดนตรีนี้ก็เป็นแบบมาอีกว่าเออไป
อ่ะจุดหมายหนึ่ง
เที่ยวกับเพื่อนใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่
หลักๆคืออยากถ่ายรูป
แต่เราเป็นสายถ่ายรูปอยู่แล้ว
แต่หลักคืออยากถ่ายรูปใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราก็ไปเลยแล้วกันก็วันนั้นก็ออกจากบ้านตั้งแต่แบบเช้าเลยเพื่อเราจะไปเช็คอินให้ได้เร็วที่สุด
อ่า
เพื่อเราจะได้ใช้เวลาอยู่ในห้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนมืดๆเราค่อยออกไปเทศกาลดนตรีอะไรเงี้ยครับก็ วันเดียวครับกันก็เตรียมของไปเลยคิดไว้แล้วว่าอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เลยเตรียม
ก็คือวางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องอย่างนี้อย่างนี้เปิดมา
ใช่เราก็ดูก่อนว่าโรงแรมที่เราจะไปเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็ พร้อมที่จะไปถ่ายรูปก็คือไปก็คือกิจกรรมวันนั้นอยู่ในห้องก็คือถ่ายรูปครับเป็นชุดถ่ายรูป
ไม่อยากถามเลยว่าเตรียมไปกี่ชุดเพราะว่า
น้อยน้อย
ใช่ไงเพราะว่าเห็นว่าไม่ได้ค่อยได้ใส่
ใช่
อะไรเท่าไหร่
ก็น้อยอะไรเงี้ยก็มีบ้างแบบสบายๆแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเขาใหญ่อากาศดีมากหรือว่าอาทิตย์ช่วงที่ผ่านมา
ใช่ที่ผ่าน
ใช่ช่วงอาทิตย์
เริ่ม
มาน้องกัน
ที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างเย็น
เออ อากาศเหมือนติดแอร์อะ
น้องกันไปช่วงนี้
อืม
เหมือนแบบติดแอร์เดินออกมานี่เขาเปิดแอร์อยู่ปะเนี่ยแบบอากาศดี
น้องกันเลือกช่วงเวลาได้ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันดีครับแล้วแต่ว่าที่โรงแรมเขาบอกว่าก่อนอาทิตย์ก่อนที่กันจะมาอะไรก็เย็นใช่ใช่
อืม
อือหื Happy ไหมได้ไปพักผ่อนถือว่าเต็มที่
สนุกครับแต่ก็เหนื่อยบ้างเพราะรู้สึกว่ามันทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยอยู่ในห้องก็ทั้งถ่ายรูปนู่น
ถ่ายรูปหน่อย
ออกไป <laughs>
ถ่ายรูปเหนื่อยเปลี่ยนชุดด้วยเนาะไหนจะเปลี่ยนชุดไหนจะอะไรเงี้ยเออ
เปลี่ยนนู่นนี่คิดมุมเอามุมไหนดีอะไรเงี้ย
เออเออ
ใช่ครับ
อ่ะแต่รูปออกมาแล้วเป็นไงคะ
ก็โอเคครับก็สวยดี
อืมต้องมีคัดอะไรยังไงก่อนลงไหมหรือ
ใช่ ก็เลือกรูปครับก็ให้เพื่อนๆที่ไปด้วยน้องสาวอะไรเงี้ยช่วยดูอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า
อืม
อือหือ น้อยไปไหมน้อยไป
อุ้ย
หมายถึงเวลาน้อยไป
เวลาน้อยไปใช่แต่รูปเอาจริงๆกันไปแค่คืนเดียวกันลง6โพสต์อะก็เยอะอยู่นะ
ยังมีอยู่
<laughs> ยังแบบ
แต่
เออถือว่า
เยอะอยู่
หกโพสต์ครบหรือยังหมดหรือยัง
เยอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วใช่ครับไม่มีแล้วใช่เริ่มซ้ำมุมมันเริ่มซ้ำๆแล้วก็ไม่ลงแล้วใช่ครับ
อ่าพอคัดมาแล้ว แต่ถ่ายพันนะถ่ายพันลงหก
ใช่ <laughs> ถ่ายเยอะอยู่เลือกใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับ
อ่ะขอพูดถึงนี่หน่อยอ่ะเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมีเนาะคอนเสิร์ตพีเบ
ช็อตฟิล
ครับพีเบก้าครับ
ก้า เป็นไงเราคุยได้แค่ไหนบ้างคะตอนนี้
ก็เมื่อวานก็มีไปประชุมเรื่อง sequence ต่างๆแล้วก็เรื่อง ช่วงต่างๆที่เรา จะวางว่าเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับเมื่อวานก็เพิ่งคุยกัน เริ่มมีภาพและเริ่มใส่เพลงและใช่ครับแล้วตอนนี้เมื่อวานการประชุมแค่กับปะปีกับพี่ใช่ไหมกับพี่ที่ทีมอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ประชุมทั้ง 6 คนใช่ใช่ครับก็น่าจะมีประชุมด้วยเพราะน่าจะต้องรีบซ้อมแล้วอะไรเงี้ยใช่
ทีม ยังไม่ได้รวมทั้งหมด อืม เป็นไงได้กลับมาเนาะแต่มาได้ทำงานกับแบบแก๊ง ที่เราสนิทสัตว์เลี้ยงของเรา
ก็ ใช่ ใช่ดีใจครับก็ได้กลับมาทำกับทั้ง6คนเพราะว่าก็รู้สึกว่าการรู้จัก6คนนี้มันนานมากๆตั้งแต่โอ้โหไป
อืม
ต้องบอกก่อนว่าคริสสิงห์เนี่ยเขาเป็นคู่แรกที่แบบเริ่มไปบินไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็ออฟกันก็ได้ไปแล้วก็จะมีช่วงที่เราได้ไปกันทั้ง6 คนเนี้ยด้วยกันบ่อยมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราได้ทำงานร่วมกันจนครั้งนี้มันได้กลับมาทำเป็นคอนเสิร์ตแบบทั้ง6คนก็ดีใจครับเราก็รู้สึกว่าธีมมันก็ทำส่งเสริมพวกให้พวกเรามันแบบจอยเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับใช่
ดูแลผู้บุกเบิก อืม ไปด้วยกันอืม อืม
มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากวันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย
เออ
ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็รู้สึกว่าทุกคนเขาก็จะมีเหมือนคู่แต่ละคนเขาจะมีคนที่คอยคิดส่วนของกันก็จะเป็นปะปี
อ่า เราผู้ตามที่ดีเราเป็นเน้นผู้ตามอยู่แล้ว
ใช่พูดตามที่ดี ของกันก็จะเป็นเอ้ยของพี่เตก็จะเป็นพี่เตคิดใช่พี่นิวก็จะเป็นเวลาเหมือนกันยังไงก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนของคริสสิงโตก็จะเป็นคริสที่เขาจะแบบรู้นู่นรู้นี่ใช่แล้วสิ่งก็ตามอยู่แล้วมันก็จะมีแต่ละคน
เตนำอ่า ยังไงก็ได้ อ่าอ่า อ่า ตรงขิงเขาตามอยู่แล้วอ่าเขามีผู้นำแล้วผู้ตามถูกต้อง
ที่แบบไอ้นี่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นครับไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่
ประชุมกับปะปีนี่คือได้ถึงได้เพลงอะไรยังคะ
ได้เพลงครับก็เมื่อวานก็พอใส่เพลงกันแล้วบ้างว่าประมาณไหนก็เดี๋ยวไปดูเรื่องต่างๆว่ามันเหมาะไหมว่ายังไงใช่ครับ
แล้วทีมเราแบบเอาเออเขาแหละ
มันจะมีพวก stage ที่แบบว่าต้อง collab กันแบบว่าสลับคู่อะไรอย่างงี้
มี
หนึ่ง
โอ้ยมีครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังมี
เออ
มีแต่ว่าไม่รู้ว่าใครคู่กับใครใครอะไรยังไงใช่
เออแล้วเราอยากคู่ใครเราอยากคู่ใคร
เออ อยากลองเต้น
เออเรา
ไม่รู้
กับใครไหม
อยากลองเราอยากลองโชว์กับใคร
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้
บ้างไหม
ความอยากอย่าง
แล้ว
เออความอยากเฉยๆสมมุติไม่เราไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วอะสมมุติ
เงี้ยเราอยาก เออ
ไม่รู้ครับอ่ะจริงๆเคยคู่มาหมดแล้วไงหมายถึงแบบ
เออโอเค
สิ่งที่แฟนๆอยากเห็นแบบพูดถึงบ่อยๆเลย
พูดถึงบ่อย ไม่รู้ว่าพี่เตก็เคยแล้วพี่นิวก็เคยแล้วป๊าปีเคยคิดก็เคยแล้วใช่
เคยร้องเพลงกับพี่สิงห์หรือยัง
ยังไม่เคย
อ่
เห็นไหม
เออ
าไง
อืม
ต้องมีตัว secret แต่ละ
นี่ไงไม่อยากพูดแต่ว่า
มันสมมุติไงมันก็แบบเออมันเรายังไม่รู้ไง
เออใช่ ใช่ยังไม่รู้ใช่แต่ยังไม่เคยทำกับสิ่งใช่ครับ
อืม
อื
แล้วธีมปีนี้ค่อนข้างแบบอ่ะมีความสนุกสนานแน่ๆเนาะ
ม
ใช่ครับก็มีความสุขสนานจอยๆครับใช่
อะไรที่แบบมีคนตั้งตารอแล้วมีแววที่จะได้อาจจะได้เห็น
มาอีกแล้วครับ อะไรที่คนตั้งตารอจะได้เห็นหรอกกันว่าความจอยของพวกเราทั้ง6 คนใช่แล้วก็น่าจะทุกคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าคุยเมื่อวานกันก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ตลกมากๆกะว่าจะไม่ตลกซะเลยแต่มันก็ตลกใช่
หกคน
มันตลกตรงไหนอะมันตลกตรงไหนอะ
เดี๋ยวมันตลกเดี๋ยวรอดูเลยว่ามันตลกแน่นอนมันมีอะไรหลายอย่าง
ใครเป็นคน
มันจะกลายเป็นทอล์กโชว์อะไรอย่างนี้
เออ
เออ
ไหม
มันก็จะมีเพราะว่าแต่ละเขาคุยกันเก่งอยู่แล้ว
ใช
เอ่อ
คริสปะปีพี่เตอะไรอย่างเงี้ยเขาโอ้โหเขาคุยกันเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใครเป็นตัวพาตลกคะ
อืมกันว่าโดยรวมมวลรวมเนี่ยมันจะตลกใช่
อ่าพออยู่ด้วยกันแล้วยิ่ง
เออ
ใช่ครับ
แล้วนึกสภาพแบบอ่ะเราโชว์แบบหกคนอย่างเงี้ยแล้วทุกคนคุยเก่งอ่ะ
อืม
น้องกันทันไหมจะทันเขาไหมล่ะ
ก็อาจจะมีทันบ้างไม่ทันบ้างก็ต้องรอดูครับใช่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แต่ว่าพูดถึงแบบเวลาเห็น on stage ของกันมันเลเวลความเซ็กซี่มันก็จะมีเพิ่มขึ้น
เออจะเริ่มมีความเซ็กซี่มาก
อืม
เอออะไรเงี้ยปีนี้มันจะแค่ไหนคะ
ขึ้น เออไง
มันเป็นธีมงานวัดอะมันจะไปเซ็กซี่ได้ยังไงอ่ะ
ได้ได้เรามาทางนี้จะตีมไหนเราก็
เออก็ ยังไม่รู้ไงว่ามันจะถึงขนาดไหนก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเออมวลรวมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใช่ครับก็ต้องรอดูครับ
ใส่ได้ อืม
เออเหมือนแบบเอ๊ะกลัวจะหลุด spoil หรือเปล่า
ไม่มี
เออ
<laughs>
เออ
แล้วเนี่ยอ่ะเราด้วยความที่แบบอ่ะพอเราเริ่มแบบโตขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
โชว์เราอ่ะยังไหวไหมรอบเนี้ย
ไว้
ไหวไหมเราไหวไหม
ไหวก็กันรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะเต็มที่เพราะอยากให้ด้วยความที่มันเป็น
ไหวหรือเปล่า เออ
อ๋อไม่รู้
วัดอะคอนเสิร์ตอะมันก็อยากมันก็มันมีอะไรที่ให้เราได้เล่นบนเวทีเยอะมากแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าถ้าใครที่ได้มาดูอะก็น่าจะ
อืม
joy กับพวกเราอะไรเงี้ยเราก็จะเต็มที่ครับใช่
อืม อ่าเพราะเราก็มีเวลาซ้อมค่อนข้างเยอะด้วยเนาะตอนนี้
ใช่มีเวลาซ้อมค่อนข้างเยอะครับรอบนี้
อืม
ต้องการเวลาที่แบบคนพูดถึงเนาะแบบไม่ว่าจะเป็นพี่น้องร่วมค่ายหรืออะไรอย่างล่าสุดพี่ต่อเนอะเขาบอกว่าคือ
ครับ อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมการแสดง
ครับ
เออเวลาฟังตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับแต่ว่าบางทีก็ แอบกดดันด้วยที่แบบว่าเรื่องต่อไปจะยังไงว่ามันยังไงอะอะไรเงี้ยก็แต่ก็ดีใจขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าเออไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเออพี่ๆเบบีอะไรเงี้ยเวลาชื่นชมก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าชื่นชอบในการแสดงของกันครับแต่ก็ทุกครั้งที่จะได้เล่นหรือว่าอะไรก็จะพยายามทำเต็มที่ที่สุดถ้าชอบก็โอเคมากๆเลยครับ
อย่างน้องๆหลายคนในค่ายอะบอกว่าอยากเล่นกับพี่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากเล่นกับทุกคนเหมือนกันครับ <laughs> ใช่ก็
ก็ถ้ามีโอกาสเนาะ
ถ้ามันมีโอกาสหรือว่าแบบผู้ใหญ่เห็นว่าอยากอันนี้ก็อยากไปเล่นกับทุกคนแล้วก็อยากเล่นในหลายๆแนวด้วยชอบครับก็เหมือนเราได้ฝึกตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยใช่
ปีนี้เนอะจริงๆน้องกันรับมาเล่นมาแทบจะหลายแบบทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยปีนี้แบบมีอะไรที่เราอยากจะเล่นเป็นบทไหนเป็นพิเศษหรืออะไรยังไงไหมคะ
ครับ มีในใจ
ที่พูดได้ก็คือ
มีในใจแต่ก็ยังไม่พูดดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าพูดไม่เป็น <laughs> เนี่ยถามเหมือนพี่ก็เลยอ่ะก็พูดก็คือว่าจะก็มีในใจแล้วว่าอยากเล่นเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยใช่แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่า มีหรือไม่มี จะได้เล่นหรือไม่เล่นอะไรเงี้ยใช่ใช่ว่ามันจะมีจริงไหมอะไรเงี้ยที่คิดไว้
อ่า แสดงว่าอาจจะมีติดต่อมาแล้วด้วยบทนี้
ยังไม่รู้ครับ
อ่า
แปลกปะ
แปลกแปลกเหมือน
แปลก
มีในใจ
กัน
ไม่ก็
แล้ว
มีในใจแต่ยังไม่รู้
ก็มีในใจแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเข้ามาไหม
อ่า
ถ้ามีเข้ามาก็ถ้ามีเข้ามาแบบในใจก็เล่นเลย
อ่าแต่จริงๆถ้าแค่มีในใจมันพูดได้นะว่าบทประมาณไหน
เอาเหรอ
เผื่อว่าเขามาเห็นแล้วเขาสนใจเอ๊ะเขาหาคนที่จะเล่นบทนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าคนนี้เออ เขาอาจจะไม่กล้าติดต่อกลัวน้องกันไม่ว่างอะไรเงี้ย
เออ ตายละเครียดละ
ติดต่อได้เลยครับ
<laughs> ยังไงล่ะคะแต่มันเป็นแบบไหนเออแบบไหนล่ะ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
มันเกินความคาดหมายไปเยอะไหม
มันก็เอาอย่างงี้มันก็ไม่เกินความคาดหมายแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ใหม่ดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรถึงอยากเล่น
ใช่ เพราะมันรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกแล้วมันก็
รู้สึกว่าน่าจะสนุกหรือว่ารู้สึกว่า challenge
challenge ด้วยมันก็ดูท้าทายดูแบบว่าดูมันดูเหนื่อยนะถ้าบทเนี้ยถ้าการเล่นมันจะต้องดูเหนื่อยแต่ว่ามันก็
เห็นเหนื่อยทุกเรื่องนะ
อาจจะเหนื่อยกว่าเดิม
อ่า
แค่นี้ใช่
อ่ะรอลุ้นไม่อยากกดดันน้อง
เออ รอลุ้นว่าจะเป็นบทไหนเนาะ
ใช่ครับ
เออ ฝากถึง เบบีสำหรับปีนี้หน่อยมาเพราะว่าโตกันขึ้น
ครับ
เออเบบีก็โตขึ้น
ไปกับพวกเราไปเรื่อย
ครับ ก็ ขอบคุณเลยเบบีมากๆเลยนะครับที่แบบติดตามมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยจนตอนนี้ก็โตไปเรื่อยก็เห็นทุกคนเหมือนโตมาพร้อมกับพวกเราอะตั้งแต่แบบว่าคนบางคนเรียนอยู่บางคนเรียนจบบางคนได้ที่ทำงานที่อยากได้บางคนแต่งงานบางคนมีลูกกันแล้วอะไรเงี้ยก็
มีลูกกันแล้วเนาะเออ
ขอบคุณมากๆทุกคนคือเป็นแบบว่า ช่วงเวลาดีๆสำหรับกันกับปะปีมากๆที่ทำให้กันกับปะปีแบบมีทุกวันนี้แล้วก็ได้มีงานในวงการบันเทิงมีคนคอย support แล้วก็คอยเชียร์เราสองคนแบบทุกงานเลยก็ดีใจมากๆแล้ว ก็อย่างที่บอกไปทุกปีก็อยากจะมีผลงานให้เบบีได้ดูเราถ้ายังไม่ได้มีงานอีเวนต์หรือไปไหนก็อยากจะมีผลงานทาง ในจอเนี่ยให้เบบีได้ติดตามกันอย่างเงี้ยครับ
ปีนี้ชีเสิร์ฟไหมชีเสิร์ฟไหม
ปีนี้เหรอก็เดี๋ยวปีนี้กันมี สาบอสรพิษใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวมี Leaf Day
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมี Burnout Syndrome ครับใช่ที่จะได้ดูใช่
น้องการล่าสุด
ครับ
วันเกิดปะปีที่ผ่านมา
ครับ
เป็นไงบ้าง
วันเกิดปะปีที่ผ่านมาก็ Happy Birthday เขาครับผ่าน IG เพราะตอนนั้นกัน ถ่ายซีรีส์ไม่ได้ไปแต่เขาก็มีชวนไปทำบุญที่เขาไปไหว้พระกันมาตอนเช้าเนี่ยชวนมาแล้วแต่ว่าติดถ่ายซีรีส์จริงๆครับก็เลยไม่ได้ไปไปไม่ได้อะไรเงี้ยใช่
แต่ของขวัญให้แล้ว
ของขวัญยังเลยแต่รู้แล้วว่าเขาอยากได้อะไรเพราะเขาพูดมาแล้ว เขาบอกมาแล้วใช่เขาส่งสารมาแล้วว่าอยากได้อะไรใช่ครับ
เขาส่ง อ่าฮะแต่ว่าเขาให้อั่งเปาเราหรือยัง
อั่งเปายังครับใช่อั่งเปายังไม่
อ้าว
ได้ขอ
ต้องได้มะ
ไม่แล้วแต่เขาเลยไม่ได้บังคับ
เออ
แต่เขาเลย
เออ
เขาเลยเออขออัปเดตเรื่องซีรีส์นิดนึงได้ไหมอ่ะช่วงนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยเนาะ
ครับครับ ใช่ครับช่วงนี้ถ่ายLeaf Day ครับวันแก้ตายอยู่ใช่
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ character นี้
ก็โอเคครับก็ เรื่องนี้จริงๆถ่ายนานมากเนี่ยยังไม่ปิดเลยล่าสุดมีบอกว่าจะปิดตอนช่วงประมาณเมษา
อืม อืม
ใช่ครับก็ที่จริงกันว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างเพราะมันเป็นเรื่องแบบการแบบหนีตายด้วยเนาะมันก็ต้องมีแบบว่า เอฟเฟกต์สลิงต่างๆนู่นการถ่ายทำก็จะยากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช้เวลาหน่อยก็ ถือว่าก็สนุกดีเพราะว่าเราได้ทำงานกับปอนเนี่ยซึ่งกันไม่เคยได้ร่วมงานด้วยกับดิวเคยผ่านๆแบบเคยร่วมงานกันแต่ก็ไม่ได้เข้าด้วยกันเท่าขนาดแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็น้องป่านอีกหนึ่งคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เข้ากันได้ดีครับ
อืมวิ่งเยอะไหมคะ
วิ่งเยอะไหม เปิดเลือดมากกว่า
อืม
ใช่
แต่ด้วย character ของเรื่องนี้ของเราก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่
ครับ ใช่ character เรื่องนี้ก็จะเป็นเด็กพิเศษครับใช่ก็จะเป็นแบบว่าเด็กพิเศษที่แต่ไม่ใช่พิเศษที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยก็ยังรู้เรื่องสามารถแบบทำนู่นทำนี่ได้เนี่ยแต่ว่ามันก็มีความเหนื่อยบ้าง
เนี่ยเลยคิดไม่ออกแล้วว่ายังอยากจะรับอะไรอีกเพราะว่ารับเยอะมา
เออเนี่ยบางทีก็แต่มันก็มีบทที่กันอยากได้
ก
มากๆแล้วอะ
แต่ว่ากันไม่ใช่ครับ
เออ เยอะมากใดๆโอเคโอเคเนาะโอเคค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ใช่
จบแล้ว